เมื่อเดือนที่แล้วทางผมแล้วก็ทีมงานนะครับ เราไปประเทศอังกฤษกันมา จริงๆการไปประเทศอังกฤษเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำอยู่ละนะครับ ปีเว้นปีเลยยกเว้นช่วงโควิดที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ไปนะครับ คราวนี้ไปมาครั้งล่าสุดเนี่ยก็ไปทำ3อย่างที่เราทำเป็นประจำเสมอ อย่างแรกก็คือเราไปคุยกับโรงเรียน top ๆในอังกฤษ หนึ่งคือเพื่อไปดูว่าโรงเรียน top ๆเหล่านี้เนี่ยเขามีวิธีในการเตรียมตัวเด็กยังไง มีวิธีในการปั้นเด็กยังไง เราจะได้เอาไอเดียตรงนี้กลับมาใช้กับโรงเรียนของเราแล้วก็เด็กๆของเราบ้าง อย่างที่2ก็คือ เด็กบางคนเนี่ยอาจจะอยากไปเรียนต่อโรงเรียนที่อังกฤษนะครับ เราก็จะไปดูว่าโรงเรียนเหล่านี้เหมาะสมกับเด็กประเภทไหนยังไงบ้าง นั่นคืออย่างแรก อย่างที่2ก็คือเราไปเยี่ยม University นะครับ ไปพูดคุยกับ Oxford Cambridge Imperial UCL แล้วก็ LSE แล้วก็ U อื่นๆนะครับ เพื่อไปคุยกับเขาว่า เขาต้องการเด็กแบบไหน เด็กแบบไหนที่เขาอยากจะรับเข้าไปเรียน เราจะได้เอาตรงนี้กลับมาช่วยในการเตรียมตัวเด็กเหมือนกัน และอย่างที่3ที่เราทำเสมอครับ เราไปเยี่ยมศิษย์เก่าของเรา รอบนี้เนี่ยเป็นรอบที่เราได้เจอเด็กๆเยอะ น่าจะเยอะที่สุด ถ้าเทียบกับทุกรอบที่เคยไปมานะครับ เราได้ไปเจอเด็กๆในลอนดอน ได้ไปเจอเด็กๆที่เคมบริดจ์ ที่เคมบริดจ์ครับ เราเจอน้องคนหนึ่งนะครับ ที่ตอนนี้เรียนอยู่ที่ University of Cambridge นะครับ ก็นัดเจอกันที่ร้านอาหารเกาหลีนะครับ ปิ้งย่าง ก็ปิ้งย่างกันไป คุยกันไป แล้ว ถามหลายเรื่องครับ แล้วสุดท้ายเราก็ถามเขาว่า เนี่ย you มาเรียนเคมบริดจ์เนี่ย you top ขนาดนี้เนี่ย you เรียนหนังสือวันละกี่ชั่วโมง เขาก็บอกว่า อ๋อ เรียน 10 ชั่วโมง ผมก็บอกว่า โอ้ professor ที่เคมบริดจ์นี่ขยันเนอะเขาสอนกันวันละ10 ชั่วโมงเลยเหรอ เด็กคนนั้นบอกผมว่าเปล่า professor สอนแค่2ชั่วโมง อีก8ชั่วโมงเนี่ย ผมอ่านหนังสือเอง พอได้ฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าการเรียนในระบบอังกฤษเนี่ย เปอร์เซ็นต์ของ teaching ต่อ self study ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยคือ 20 80 teaching 20 self study อีก 80 เพราะฉะนั้นถ้า professor สอน 2 ชั่วโมง เราต้องอ่านเองอีก 8 ชั่วโมงเนี่ย อันนี้คือเรื่องที่ถูกต้องละ คำถามที่อยากจะถามนะครับ น้องๆทุกคนที่อยู่ในห้องวันนี้เนี่ย ทุกวันนี้มีใครอ่านหนังสือเอง วันละ 8 ชั่วโมงไหมครับ ถ้ามียกมือให้ดูนิดนึง มีไหมครับ อ่ะ คราวนี้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้มียกมืออยู่ท้ายห้องนิดหนึ่งขอบคุณมากครับ วันนี้ยังไม่ต้อง8ชั่วโมงก็ได้ แต่สิ่งที่ควรถามตัวเองคือวันนี้แม้แต่1ชั่วโมงเนี่ยได้เริ่มทำหรือยัง ถ้าเราไม่เริ่มทำตั้งแต่วันนี้ครับ สิ่งที่น่าจะน่ากลัวมากๆก็คือในวันที่เราเข้า University ไปแล้วเนี่ย เราจะทำมันได้หรือเปล่า ถ้าไม่เคยเริ่มตั้งแต่8ชั่วโมงเนี่ยมันเยอะไปสำหรับวัยนี้อยู่แล้วล่ะเพราะเรายังมีเรื่องอื่นที่ต้องทำอีกมากมายต้องเรียนหลายอย่างนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มจาก2ชั่วโมงได้หรือ1ชั่วโมงได้หรือแม้กระทั่งครึ่งชั่วโมงได้ถ้าเราไม่เคยเริ่มมาก่อนเนี่ยน่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากนะครับ คราวนี้ พอฟังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยหลายๆครั้งที่เราคุยกับผู้ปกครองกับเด็กแล้วเราคุยกันเรื่องนี้เฮ้ย you ต้องอ่านหนังสือวันละแบบหลายๆชั่วโมงเนี่ยบางคนบอกโอ้งั้นไม่เอาละ งั้นไม่ไป U top ละเพราะถ้าไป U top แล้วมันจะเครียดมันต้องอ่านหนังสือเยอะมันต้องอ่านหนังสือกันวันละ7-8ชั่วโมง10ชั่วโมงเนี่ยทำไม่ไหวหรอกไป U ง่ายๆดีกว่าไป U ลองๆดีกว่าเข้าง่ายๆสบายๆดีกว่าจะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะ ถ้าใครกำลังคิดแบบนั้น เรามาดูสถิติตรงนี้นิดนึงนะครับ สถิติในตารางตัวนี้เนี่ยนะครับเราเรียกเป็นชื่อเล่นว่า drop out rate drop out rate คือเข้าไปเรียนแล้วเรียนไม่ไหวต้องโดน retire ออกมานะครับชื่ออย่างเป็นทางการคือ non continuation ตัวเลขที่เห็นเนี่ยเป็นตัวเลขของนักเรียนใน UK นะครับที่เข้าไปเรียน U ต่างๆแล้วสุดท้ายเนี่ยเรียนไม่ไหว คุณพ่อคุณแม่ลองเข้าไปดูลิงก์ที่เห็นข้างล่างนี้ได้นะครับสิ่งที่เราเจอก็คือ U top top เนี่ยอย่าง Cambridge St Andrew Oxford Durham Bristol Imperial Birmingham LSE เนี่ย เด็กที่เข้าไปเรียนแล้วเรียนไม่ไหวอ่ะ แค่ประมาณ 1% 100 คนเรียนไม่ไหว1คน แต่ถ้าเราเข้าไปดูตารางตัวนี้ครับ ล่างๆแบบเลื่อนลงไปล่างๆผมไม่ได้อยากเอาชื่อ U มาให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าเราเลื่อนลงไปล่างๆเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือ บาง U เนี่ยเป็น U รองๆเป็น U no name เป็น U ที่เราไม่รู้จัก drop out rate ของบางที่เนี่ยสูงถึง 20% เข้าไปเรียน5คนเรียนไม่ไหว1คน ซึ่งตรงนี้ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย U ยิ่งยากมันน่าจะยิ่งเรียนไม่ไหวไม่ใช่เหรอความจริงแล้วไม่ใช่ University ที่เข้ายากอะครับอย่าง Cambridge Oxford Imperial LSE UCL เนี่ย เขามีการคัดเลือกที่ยากตั้งแต่ต้น พอเขาคัดเลือกยากตั้งแต่ต้นนั่นหมายความว่าทุกคนที่เขารับเข้าไปอะ เขามั่นใจว่าเรียนรอดแน่ โอกาสที่เด็กเหล่านี้จะผิดพลาดและเรียนไม่ไหวจริงๆมันเลยน้อยมาก แต่เราบอกว่าเราไปยูอะไรก็ได้โรงเรียนอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆเขาอาจจะบอกว่า you เกรดเท่าไหร่ you มาเลย I รับหมด แต่สิ่งที่เขาไม่ได้บอกเราคือ คุณเรียนไหวไหม และนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเพราะนั้นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือถ้าเราเจออะไรที่มันง่ายเกินไป เฮ้ยเกรดเท่าไหร่มาเลยเดี๋ยวแจก scholarship ด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือเตรียมตัวได้เลยเราต้องดูแลตัวเองดีมากไม่งั้นเราไม่รอด แต่ถ้าเป็นที่ที่แบบโหเล่นตัวหน่อยโหรับยากจังต้องส่งนู่นนี่เยอะแยะเกรดต้องสูงสุดเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันนี้ของดีถ้าเข้าไปได้แล้วเนี่ยเรามีโอกาสจะรอดสูงมากเพราะฉะนั้น ถ้าฟังว่า โอ้ยไม่อยากอ่านหนังสือวันละ8ชั่วโมงงั้นไปเข้ายูง่ายๆดีกว่าเนี่ยอันนี้ลองปรับความคิดใหม่นิดนึงนะครับเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นมุมใหม่ว่า เราจะไปยูที่ดีหน่อย ไม่จำเป็นต้องเป็น Oxford Cambridge ก็ได้เพราะว่าบางสาขาเนี่ยมันไม่ได้ดีสุดที่ Oxford Cambridge บางสาขา U อื่นมันดีกว่า แต่ขอให้เป็น U ที่ดีที่สุดในด้านนั้นที่เราจะเลือกเนี่ยอันเนี้ยชีวิตเราจะปลอดภัยแล้วก็ได้เรียนในสิ่งที่ดีเรียนของดีด้วยนะครับ